ขณะที่ลุงตู่พ้นจากภารกิจนายกรัฐมนตรีไปแล้วนะครับก็มีอีกลุงหนึ่งครับกำลังจะพ้นจากภารกิจสสเหมือนกันและกลายเป็นว่าเหมือนเป็นการส่งสัญญาณว่า3ปน่าจะพอกันแค่นี้ปี66ครับเกิดอะไรขึ้น3ปมีใครบ้าง3ปก็คือมีประยุทธ์
ค่ะ
ลุงป้อม
ครับ
บิ๊กป๊อก
ประวิตร
ประวิตร
เออ
อย่างนั้นนะฮะแต่ว่าตอนนี้ปแรกเลยเนี่ยก็คือมท.1
ค่ะ
มท.
อืม
1เนี่ยท่านประกาศบอกตั้งแต่ตอนแรกอยู่แล้วว่าท่านไม่เล่นแล้วพอแล้วการเมืองนะฮะจากนั้นมาลุงป้อมกับลุงตู่ยังเดินหน้าสู้ในทางการเมืองต่อไปและลุงตู่พ้นจากวาระของนายกรัฐมนตรีไปแล้วเหลือลุงเดียวลุงป้อม
อืม
ลุงป้อมยังงงงแงงโกรธโกรธงอนงอนน้องไม่เข้าไปโหวตไม่เข้าสภาไม่ประชุมครม.ไม่อะไรทั้งหลายทั้งสิ้นเมื่อวานนี้ลุงป้อมปรากฏตัวอีกครั้งหนึ่งครั้งสำคัญมากแล้วลุงป้อมบอกเลยสัญญาณที่ชัดมากครับคือจะลาออกจากการเป็นสสดังนั้น
ค่ะ
อืม
คนเลยมองว่าโอ้โหสงสัยจะวางมือแต่ลุงป้อมยังบอกว่ายังอยู่นะยังอยู่ในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐต่อไปแต่ป่ารอยต่อไม่ต้องมาวิ่งไม่ต้องมาเต้นแล้วนะ
อ้าว
ครับ
วิ่งคือมาออกกำลังกายมาเต้นคือก็ออกกำลังกายเหมือนกันไม่ต้องมาวิ่งเต้นที่ป่ารอยต่อแล้วเพราะว่าลุงป้อมจะปิดป่ารอยต่อแล้วฮะ
ค่ะ เออ
อืม
เขาเป็นหัวหน้าพรรคอย่างเดียวไม่ได้เล่นทำเรื่องทำอะไรหาแล้วนะ
แต่ยังเป็นสสอยู่
เป็นสสอยู่ แต่เดี๋ยวก็จะลาออก
อ๋อเหรอคะ
คนอื่นเขาทำ
ก็จะทำหน้าที่แค่เป็นหัวหน้าพรรคอย่างเดียว
เป็นหัวหน้าพรรคอย่างเดียวอย่างเดียว มาป่าปิดแล้ว
หนูถ่ายไม่ทัน ลุงขออีกรอบหนูถ่ายไม่ทัน ทำไมถึงปิดอ่ะ
จริงเหรอทำไมถึงปิดอ่ะ
อะไรนะ
เพราะไม่ทำการเมืองก็ปิดอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ก็ไม่ปิด
ทำ อ๋อทำมูลนิธิอ๋อ
จะทานผัดซีอิ๊วได้ลุงป้อม
ตกใจ ไปกินขอกินผัดซีอิ๊วนะยังไม่ได้กินเลย
ก็อย่าไปกินสิ
ทำไมกินไม่ได้อ่ะ
แต่ขอให้โชคดีทุกคนนะ
ไปหาเวลาไปหานะลุง
ค่ะ แล้วตกลงจะได้กินผัดซีอิ๊วที่บ้านป่า
เดี๋ยวให้
อยากกินไหม
อยากกินถ้านัดมาก็พร้อมไป
พูดชัดเลยคือจะลาออกจากการเป็นสสเพราะฉะนั้นก็ลำดับถัดไปก็จะ
อืม
กระเถิบขึ้นมาแล้วก็คนก็เลยตั้งข้อสังเกตว่าจะลาออกจากการเป็นหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐด้วยหรือเปล่าลุงป้อมยังบอกว่าไม่ได้ไปนะยังคงอยู่ในฐานะที่เป็นหัวหน้าพรรคต่อไปแต่ว่าป่ารอยต่อคงจะปิดแล้วปิดไม่ต้องมากันเลยเหรอคือทำแต่มูลนิธิอย่างเดียวด้านการเมืองไม่ยุ่งเกี่ยวอีกต่อไปแล้วว่าแบบนั้นแบบนี้เลยกลายเป็นว่าเท่ากับตำนาน3ป พอแค่นี้
ปิดสวิตช์3
อืม
ปอ
ไม่มีใครทำได้เขาต้องทำกันเอง
เออเขาปิดกันเองนะ
ปิดกันเอง
ค่ะ
อืม
ตั้งแต่ผลสืบเนื่องจากการรัฐประหารปี 57 3 ปรุ่งเรืองรุ่งโรจน์มากในภาคส่วนการเมืองไทยไล่มาตั้งแต่ผบ.ทบ.
ครับ
3ท่านนี้ผบ.ทบ.ทั้ง3ท่านเลยนะและเป็นทหารเสือราชินีจบมาจากเส้นทางเดียวกันทั้งหมดจนกระทั่งมาดูแลบ้านเมืองลุงตู่รัฐประหารมาเชิญพี่ทั้งสองท่านคือพี่ใหญ่กับพี่กลางมาช่วยทำหน้าที่ในคณะรัฐมนตรีด้วยแรกเริ่มเดิมทีก็เอาละทำงานกันไปแต่สุดท้ายแล้วจะลุยในภาคส่วนการเมืองต่อลุงป้อมจัดให้
อืม ครับ อืม
ค่ะ
ตั้งพรรคพลังประชารัฐขึ้นมาให้ หวังว่าลุงตู่จะอยู่แต่ไปมาเหมือนกับมีการขับขบเกี่ยวกันนะคือพรรคลุงป้อมอวยลุงตู่แต่ลุงตู่ก็จะสั่งอะไรในพรรคพลังประชารัฐไม่ได้เหมือนกันสุดท้ายเลยแยกออกไปเป็นรวมไทยสร้างชาติอีกทีแต่เมื่อวานนี้ค่อนข้างชัดเจนแล้วว่า3พี่น้อง3ปอทหารเสือราชินีงานนี้ปิดตำนานอย่างเป็นทางการแล้วฮะ
ครับ